ตกแค่นี้เชื้อโรคไปทำงานหรอก มา
อืม อีแม่ค้า เจ๊ เก็บเงินด้วยจ้า
จ้ารอแป๊บนะจ้าคนสวยตอนนี้ติดทำไรเดอร์อยู่รอแป๊บจ้า
เจ๊ เอาสุกี้หมูแห้งจ้ะ
ได้จ้าไปนั่งที่โต๊ะรอเลยรอแป๊บนะออเดอร์ไรเดอร์เยอะเลยรอแป๊บรอแป๊บจ้า
โอ้ยลืมขอนั่งไปเลยจ้ะพอดีว่าโต๊ะมันน้อยฉันขอนั่งด้วยคนนะจ๊ะ
จ้า
อ้าวว่าแต่ทำไมกินสุกี้ไม่หมดละจ๊ะเนี่ยเสียดายของออกพี่รู้ไหมว่าแถวเนี้ยไม่มีร้านสุกี้ไหนสู้ร้านนี้ได้เลยนะจ๊ะฉันจะมากินประจำอร่อยอย่างนี้เลย
คือฉันก็เพิ่งมาร้านนี้ร้านแรกเหมือนกันน่ะมาครั้งแรกก็เลยลองชิมดู แต่ ก็ไม่เห็นอร่อยแบบที่เขาล่ำลือกันเลยนี่จ๊ะ
เอ้าทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
โอ้ย รอแป๊บจ้าไรเดอร์
ไอ้ผักมาแล้ว
เออรีบมา พี่ปังเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยโอ้ยถ้าพี่ก็ตก เร็วๆเลย เก็บมาด้วย มา โอ้ยชักช้า นี่ เอาน้ำมาเลย หงุดหงิดแต่เช้าเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยพี่ปัง ของคุณคนสวยมาแล้วจ้าสุกี้หมูแห้งเก็บเงินใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
สี่สิบบาทจ้า
โอเคจ้ะ
เออว่าแต่ทำไมกินไม่หมดละจ๊ะร้านฉันอะอร่อยสุดในย่านนี้เลยนะจ๊ะ
พอดีฉันอิ่มแล้วนะจ๊ะ อ๋อนี่ตังสี่สิบจ้า อ๋อแต่ว่าฉันขอนั่งรอต่ออีกแป๊บหนึ่งได้ไหมจ๊ะพอดีฉันรอเพื่อนนะจ๊ะ
อ๋อได้จ้ะไม่มีปัญหาจ้ะคุณคนสวย โอ้ยเสียดายของเนี่ย
ฉันจะกินยังไงล่ะเนี่ยทีนี้
เจ๊อายคนสวย
ว่าไงจ๊ะสุดหล่อ
เป็นไงวันนี้ขายดีไหม
ก็ดีทุกวันเพราะว่าร้านชนะอร่อยสุดในย่านนี้แล้วจ้ะ เอาอะไรดีจ้าวันนี้
ฉันเอาสุกี้น้ำพิเศษเลย
ได้เลยจ้าพี่ฟุก
มีเก้าอี้อีกไหมอ่ะเก้าอี้หมดเหรอ
หาเอาหาเอาหาเอาร้านนี้หาเอาไปไป
งั้นฉันขอตัวนี้นะ
เอาไปเอาไปไปตัวไหนก็ไปเลย
ขอนั่งด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
พอดีโต๊ะมันมีน้อยอ่ะร้านเจ๊อายคนเยอะร้านเขาขายดีอ่ะ
เอ้าอาย ทำไมแกไม่ทำให้เขาอะไปนั่งรอแล้วนู่น
พี่ปัง มีไหมฮะจะทำทำไมถ้วยเนี้ยเพิ่งเก็บมาเหลือตั้งเยอะเลย ลดต้นทุนเดี๋ยวค่อยเอาถ้วยเนี้ยไปเสิร์ฟให้เขา ซุกี้มาแล้วจ้าร้อนๆเลยจ้ากินให้อร่อยนะจ๊ะ
คุณจ๊ะ คุณ
อะไรเนี่ย
ฉันว่าวันนี้อยากกินเลยนะจ๊ะ ผักเจ๊เขาวันนี้ดูไม่ค่อยสด ฉันยังไม่กินเลย
อะไรเนี่ยคุณอยู่ๆมาห้ามคนไม่ให้กิน คนกำลังหิวเลยเนี่ย แปลกคนนะเนี่ย
ถือว่าฉันเตือนแล้วนะจ๊ะ
ใจแล้ว รดน้ำหน่อย
ร้านคุณอายใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเอาอะไรดีจ๊ะ
ฉันเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะคะ ฉันได้ยินมาว่าร้านของคุณเนี่ยทำสุกี้อร่อยมาก ฉันก็เลยอยากจะจ้างคุณไปทำสุกี้เลี้ยงเด็กบนดอยนะคะห้าร้อยคนค่ะ
ฮะห้าร้อยคนเลยเหรอจ๊ะ
จริงค่ะ
แต่คุณต้องมัดจำให้ฉันก่อนนะจ๊ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณดีแล้วแหละที่มาร้านฉันน่ะเพราะว่าร้านสุกี้ฉันนะอร่อยสุดในย่านนี้แล้วอร่อยสะอาดสดใหม่ทุกวันเลยจ้ะดีแล้วล่ะจ้ะ
อืมได้สิคะ ไม่มีปัญหาค่ะ
เดี๋ยวค่ะ อย่าเพิ่งมาจำนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ร้านนี้นะสิคะ อร่อยถูกใจ แต่ทำไมถูกลืม
ใช่ค่ะ เนี่ยแม่ค้าคนนี้ ไม่มีความสะอาดเอาซะเลยค่ะหมูตกพื้นก็เอามาใส่ ผักก็ไม่ได้ล้าง แล้วอีกอย่างนะคะ ถ้วยที่มันเหลือแล้วอ่ะก็ให้คนนู่นกิน
จริงเหรอคะ
ก็จริงนะสิคะ เพราะว่าฉันน่ะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ คุณทำแบบนี้จริงๆเหรอคะ
คุณสังคมสงเคราะห์คะ ใจเย็นๆนะคะเจ๊สองคนเนี่ยมันปักปำฉันค่ะร้านฉันน่ะอร่อยสุดในย่านนี้ไปถามชาวบ้านแถวนี้ก็รู้อร่อยสะอาดสดใหม่ทุกวันค่ะ
ไอ พี่เอาหมูที่เหลือจากชามลูกค้าคนก่อนไปล้างมาให้แล้วนะ
เฮ้ย
นี่ไงคะ
นี่ไงคะ
เอ่อทุกทุกคนคะ ใจเย็นก่อนนะคะ ที่ฉันทำไปอ่ะเพราะฉันอยากได้กำไรเยอะๆนะจ๊ะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉัน ฉันต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าทั้งสองคนเลยจ้ะคุณด้วยจ้ะ
นี่ ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะทำแบบนี้ ดีนะเนี่ยที่ฉันยังไม่ให้คุณไปทำอาหารให้เด็กอะ่ะไม่งั้นเด็กๆได้ท้องเสียกันแน่ๆ คุณเป็นแม่ค้า คุณควรจะทำอาหารที่สะอาดถูกสุขอนามัยสิคะ ฉันจะให้สคบมาตรวจสอบคุณพรุ่งนี้เลย ถ้าเป็นอย่างที่เขาว่านะ คุณโดนแน่
คุณสังคมสงเคราะห์คะใจเย็นค่ะอย่าไปแจ้งคอสบอะไรนะคะอย่านะอย่า
สมน้ำหน้าทำอะไรไม่คิดถึงผลที่จะตามมาถ้าลูกค้ากินแล้วท้องเสียขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบไหวหรือไงแล้วถ้าเด็กพวกนั้นกินไปทั้งห้าร้อยคนน่ะโรงพยาบาลก็ไม่มีรองรับผู้ป่วยก็ไม่ได้แบบเนี้ยเธอจะรับผิดชอบยังไงฮะ
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะคนน่ะก็ต้องกินอาหารที่มันมีอย.ถูกสุขลักษณะแล้วก็ถูกสุขอนามัยด้วย
งั้นงั้นเอาแบบนี้ไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันทำใหม่ให้เลยสองจานใช่ไหมคะสุกี้
หยุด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 
ฉันไม่เอาหรอกนะฉันไม่รู้ว่าไอ้หมูไข่ผักพวกเนี้ยจะมาจากที่ไหนบ้างหรือน้ำที่ใช้ต้มสุกี้เนี่ยน้ำคลองข้างๆนี้ใช่ไหมแกเก็บข้าวของออกไปให้หมดเลยนะ
ใช่
ไปกันเถอะค่ะพี่สาว
ไปเถอะ อืม
ไปกินร้านอื่นดีกว่า
พี่ปัง ร้านเราจะโดนปิดจริงๆหรอ
ก็เพราะแกนั่นแหละทำตัวเองเนี่ยถ้วยอะไรเนี่ยเคยล้างไหมสะอาดไหมเนี่ยทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ
เราทำไงดีอะ
ปิดร้านไงแล้วก็ถ้าอยากทำต่อเนี่ยรอบหน้าก็ต้องสะอาดแล้ว เอาเก็บร้าน
อืม
เดี๋ยว เอาคืนไปเลย ไม่กินแล้ว
ไปไปยกโต๊ะเลย
แม่ด่าฉันตายแน่งานนี้
เออ
ทำไมอากาศวันนี้มันร้อนจังเลยเนี่ย หิวข้าวก็หิว
อดทนหน่อยนะไอเดีย เดี๋ยววันนี้พี่จะไปหางานทำ เย็นเนี้ยเราจะได้มีเงินมาซื้อข้าวกินกันไง
โอ้ยพี่ฟุกอดทนอะไรกันล่ะเราไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้วนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวพี่หางานทำแถวนี้ดูนะ เผื่อจะได้เงิน
พี่ฟุก พี่ฟุกรอฉันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันมาห้ามไปไหนนะพี่นะ
จะไปไหนไอเดีย ไอเดีย นี่มันร้านเขานะ
เออ พี่สาวจ๊ะ ขอเงินให้ฉันได้กินข้าวได้ไหมจ๊ะ ฉันมีพี่ชายอีกคนนึงไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วจ้ะ เราสองคนเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อแม่คอยดูแลจ้ะ
นี่เธอยังไม่ได้กินข้าวเหรอกี่วันแล้วเนี่ย
สองสามวันแล้วจ้ะ
งั้นเอานี้นะอ่ะฉันให้เธอหนึ่งร้อยบาทไปซื้อข้าวกินแบ่งกับพี่ชายนะ
จริงเหรอจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะขอบคุณจริงๆจ้ะ
จ้าไม่เป็นไรอ่ะ อ๋อนี่น้ำฉันให้เธอด้วย
จ้ะ
เอานะ
ไปไหนของเขา พี่ฟุ๊ก พี่ฟุกมายืนทำไมตรงนี้เนี่ยฉันบอกให้รอหน้าร้านไงล่ะจ๊ะตามหาแทบแย่เลยว่าทิ้งฉันอยู่คนเดียวซะแล้ว
ก็พี่กลัวเขาไล่อะดิ ก็เลยต้องมาแอบหลบอยู่ตรงเนี้ย
ช่างมันเถอะจ้ะ เงินหนึ่งร้อยบาท ดูสิเราไปกินข้าวกันนะพี่ฟุกนะ
แล้ว นี่ได้มายังไงเนี่ย
ฉันไปขอเขามาจ้ะ ได้น้ำมาด้วยขวดนึงอ่ะพี่ฟุกกินน้ำ
หิวน้ำอยู่พอดีเลย
พี่ฟุก คนเป็นลม
เฮ้ยไปช่วยเร็ว
ไปแล้ว
เฮ้ยคุณ
โอ๊ย โอ๊ยพี่ฟุก
คุณ
พาเขาล้มก่อนเร็ว
เฮ้ย ช่วยหน่อย
ไปไป
ไหวไหมเนี่ยคุณ
ไหนจ้ะ
น้ำไหมจ๊ะ กินเลยจ้ะฉันให้
ค่อยๆกินแหละระวังสำลักนะ
โอ้โอ้
เห็นไหมสำลักเลย
ขอบใจน้องมากนะ เนี่ยเป็นน้ำดีๆขวดแรกของพี่ในหลายอาทิตย์เลย ปกติถ้าพี่ต้องกินน้ำอ่ะ พี่ต้องไปกินตามวัดบ้าง ตามก๊อกห้องน้ำบ้างนะจ๊ะ ไม่เคยได้กินน้ำดีๆแบบนี้หรอก
แล้วนี่บ้านช่องอยู่ไหนจ๊ะเนี่ย ทำไมถึงมาเดินตากแดดตากลมอยู่ตรงนั้นได้ล่ะจ๊ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมถึงมาเดินตากแดดอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
พี่ไม่มีบ้านหรอกจ้ะน้อง บ้านพี่ถูกไฟไหม้ไปหมดเลย ตอนนี้พี่อาศัยอยู่ข้างวัดบ้าง อยู่ตามข้างถนนบ้างนะจ๊ะ สามีพี่ก็ตาย ตอนนี้พี่ตัวคนเดียว แถมตัวเองยังเป็นโรคร้ายอีก ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่
อยู่คนเดียว แถมยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย พี่รับเงินนี้ไว้เถอะนะจ๊ะ
พี่รับไว้ไม่ได้หรอกจ้ะ เงินน้องก็มีอยู่แค่นี้ แถมยังต้องเลี้ยงปากท้องสองคน น้องเก็บไว้เถอะจ้ะ
พี่รับไว้เถอะนะจ๊ะเพราะว่าฉันรู้ว่าความจนกับความยากลำบากอ่ะมันเป็นยังไง ฉันน่ะแข็งแรงกว่าพี่ตั้งเยอะ เงินก้อนนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่นะจ๊ะ เผื่อว่าพี่อ่ะจะได้เอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินจะได้อิ่มท้องไปอีกหลายมื้อเลยจ้ะ รับไปนะจ๊ะ
ขอบคุณน้องมากเลยนะ ขอให้น้องเจริญเจริญ
โอ้ยจะไหว้กันทำไมล่ะจ๊ะเรื่องแค่นี้
งั้น เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ขอบใจน้องมากเลยนะ
แล้วก็อย่าไปเดินตากแดดตากลมอีกละ
จ้ะ
ได้ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันไปเองได้
ไปดีๆนะจ๊ะ พี่ฟุก ท้องร้องอ่ะ
นั่นดิ เงินก็ให้เข้าไปหมดแล้วอะ แล้วเย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอะ
แต่พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะน่าสงสารจริงๆนะจ๊ะ อยู่ก็ตัวคนเดียว บ้านช่องก็ไม่มีให้กลับ แถมสามีก็ดันมาตายอีก
นั่นสิ พี่ว่าช่วยเขาไปอะดีแล้ว
แต่ว่าเราสองคนเนี่ยจะทำยังไงดี ท้องฉันร้องออดออดเลย
ท้องร้องเหมือนกันน่ะ ทำไงดีอะ
เฮ้ย ฉันนึกออกแล้ว พี่ฟุกรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันมา
จะไปไหนอีกอะน้องคนนี้
เอาน้อง มีอะไรเหรอ
พี่สาวจ๊ะ ฉันขอเงินกินข้าวอีกได้ไหมจ๊ะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ
ฮะ อะไรนะ ยังไม่ได้กินข้าวงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันเพิ่งให้เงินเธอไปนะ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะอ๋อ เธอเป็นพวกมิจฉาชีพใช่ไหมฮะ เห็นว่าพี่ใจดีหน่อยก็จะทำแบบนี้ใช่ไหมฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
เออคุณคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณคะ ก็เด็กผู้หญิงคนนี้อะเข้ามาขอเงินฉัน ฉันอุตส่าห์ใจดีเอาเงินให้นะ แต่มันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะกลับมาขออีกแล้วอะแบบเนี้ยมันพวกมิจฉาชีพแน่นอนค่ะคุณ จะโทรแจ้งตำรวจอย่าให้มันเข้ามาในร้านอีกนะคะ
คุณคะ น้องเขาไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ แต่เป็นเด็กที่รู้จักให้ต่างหาก เอ๊ะเอ๊ะคุณเป็นอะไรไหมคะ
อ๋อฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษคุณด้วยนะคะ
คุณจะเข้ามากินข้าวที่ร้านฉันเหรอคะ
เปล่าหรอกค่ะ ฉันไม่มีปัญญาเข้าร้านดีๆแบบนี้หรอกค่ะ คุณรู้อะไรไหมคะ ทั้งชีวิตที่ฉันเกิดมา ฉันไม่เคยเห็นใครที่จะใจดี และนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองอีกค่ะ ไม่เคยเจอเลย สองคนนั้นค่ะ สองคนพี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินติดตัวแค่ร้อยบาท แต่เขากลับยกเงินให้ฉันเพื่อให้ฉันได้กินข้าว โดยที่ไม่นึกถึงความลำบากของตัวเองเลยค่ะ
มันเป็นแบบนี้เหรอคะ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่ฉันพูดว่าเธอเป็นพวกมิจฉาชีพอะ
น้องคะ น้องไปตามพี่ชายน้องมากินข้าวที่ร้านนะคะ
จริงเหรอคะ ฉันกับพี่ชายกินข้าวที่นี่ได้จริงๆเหรอคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ
งั้นเอางี้แล้วกันนะ เดี๋ยวอาหารมื้อนี้อะฉันจ่ายให้เธอกับพี่ชายเองนะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอโทษนะคะ คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าที่ร้านคุณมีตำแหน่งว่างไหมคะ
มีสิคะ มีแน่นอนค่ะ ฉันน่ะก็อยากร่วมงานกับคนดีๆแบบนี้เหมือนกัน ที่ร้านมีตำแหน่งเด็กเสิร์ฟว่างอยู่พอดี
<sighs> แสดงว่า ฉันกับพี่ชายจะมีงานทำเราก็จะมีตังค์ใช่ไหมคะ โอ้ยขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ เป็นบุญของฉันจริงๆที่ได้เจอคุณสองคน ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลยค่ะแต่ว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยค่ะขอบคุณนะคะ
รวมถึงเธอคนนี้ด้วยค่ะ
พี่สาวนี่เองอะ พี่สาวจะมีงานทำแล้วนะจ๊ะ ฉันก็จะมีเหมือนกันเราจะได้เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆจ้ะ
เนี่ยคือผลตอบแทนความดีของเธอ การที่เธอเป็นผู้ให้อ่ะ มันย่อมได้อะไรที่มากกว่าที่เธอให้ไป